หลงเสน่ห์กรุงเทพมหานครอีกรายนางเอกเกาหลีคนสวยโผล่เที่ยวไทยจ้า ประเทศไทยใครๆก็หลงรักอย่างเช่นชินเซคยองนางเอกสาวคนสวยของเกาหลี ที่เป็นคนดังรายล่าสุดที่เพิ่งเดินทางมาเยือนกรุงเทพมหานคร หมาดจากการเปิดเผยของตัวเธอเองด้วยการโพสต์ภาพและคลิปวิดีโอเมื่อวันเสาร์ที่วันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมา ทางอินสตาแกรมส่วนตัว โดยเซคยองเหินฟ้ามาถ่ายทำคลิปวิดีโอโฆษณาของยานอนจา ยาโนจา สตาร์ทอัพแพลตฟอร์มด้านการเดินทางของเกาหลีใต้ซึ่งทำให้ได้เห็นเธอสนุกสนานเริงร่านั่งรถสามล้อตะลอนทัวร์ วัวหลายแห่งด้วยกัน อาทิ พระบรมมหาราชวัง สนามหลวง ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ถนนข้าวสารเป็นต้น